โอ้ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยไม่ค่อยมีแรงเลยครับคุณโอครับทำไงดีเนี่ย
โอ้กินสเต็ปซิลดิเพื่อนเออกินแล้วมีแรง
<laughs> โอ้กินแล้วมันไม่หายสักทีเนี่ยสงสัยต้องหาอะไรแบบว่ามาทำให้กระชุ่มกระชวยหน่อยดีคุณโอ๊ค
อ๋อ ใช้ใช้น้ำมันตะเกียงสิครับโอ้ใช้แล้วไม่ครับเพิ่งช่วยเลยเออ
โอ้โหจุดทีไฟลุกท่วมตายหากันพอดีเลยคุณว้ายไม่ใช่ จะบ้าหรือไง ผมหมายถึงว่าผมต้องการสิ่ง นี้เลย Boss Coffee กาแฟชั้นดีขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นบอกเลยว่าถ้าคุณได้กินเข้าไปนะครับผมท่านผู้ชมครับเวลาที่คุณแบบรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมแล้วคุณ โอ้โหมันสุดยอดไปเลยท่านผู้ชมจากที่แบบเรารู้สึกเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันแล้วพอเราได้กินเข้าไปแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โหรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีแรงทันทีเพราะฉะนั้น Boss Coffee ตัวนี้นะครับผมร้านผมมีขายนะครับสนใจ inbox เข้ามาครับผมราคากันเองสำหรับ เอฟ ซี โอเค แค่นี้และคือและคือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูด้วยนะแค่ร้านกูมีขายกูโปรโมทร้านตัวเอง <laughs> แค่นั้นเลยนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอก กูโปรโมทร้านตัวเอง <laughs> ไอ้ชิบหาย
อะไรวะเนี่ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นเจ้าอื่นก็แบบเออจะมีสปอนเซอร์มาแล้วถึงจะโฆษณาใช่ไหมแต่นี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอกแค่ร้านกูมีขาย <laughs> กูกูขายร้านตัวเอง <laughs> โอ้ยช่องกูดีแม่งแบบสุดยอดจริงเลยโอเคมาครับคุณผู้ชมครับอ่า อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดคลิปในในเกมดีกว่านะครับชื่อห้องเดิมนะครับคุณผู้ชมครับมาได้เลย อืม
นี่
โอ้ของก็ดีจริงบอกเลยคุณโอ๊คครับซื้อร้านผมได้นะครับ
อืมซื้อปุ๊บกินปั๊บหลับปุ๊บอ่ะพี่
<laughs> ไอ้ยี่หมายกินแล้วหลับอย่ากินเลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมในหมอเราเกิดการเกมผมแล้ววันนี้ก็เกมนี้มีชื่อว่า SlendyTubbies ภาคสามในโหมด multiplayer ใน part ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผมโอ้โหถือว่ามาไกลพอสมควรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันผมว่าด่านนี้จะเป็นยังไงจะน่ากลัวแล้วหลอนขนาดไหนนะครับผมและที่สำคัญใครที่อยากให้เรามาทำคลิปนี้ต่อนะครับผมก็กดไลค์เข้ามาเยอะเลยนะครับผมใครที่กดแล้วไปรับชมด้วยกันเลยใช่ไหมคุณโอ๊ค อ้าวคุณโอ๊คไปไหนอ่ะ คุณโอ๊คได้ยินผมไหม ฮัลโหล
เลยเหรอ
คุณโอ๊คอยู่ไหนอ่ะเออ
อยู่ที่
เออตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลยอ่ะเออเดี๋ยวคุณโอ๊คช่วยมาตรงเอ่อตรงไหนดีโอ้โหผมเห็นแต่ต้นไม้อ่ะผมจะมาหาคุณโอ๊คได้ยังไงอ่ะคุณโอ๊ค
อยู่ที่
โอเคครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มีแขกรับเชิญครับผมขอเสียงแขกรับเชิญนะครับ แหมวันนี้มาแบบ นะร้อนๆจะร้อนขนาดไหนเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ รู้สึกว่าผมจะเห็นอะไรบางอย่าง วิ่งไปหาหมายเลขเจ็ดสิบสองถ้าคุณโอ๊กอยู่แถวนี้ คุณโอ๊กต้องระวังอ้าวอ้าวชิบหายกล้องดับเฮ้ยเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชมกล้องดับเวละ ขอโอ้ย กูปรับกล้องอยู่ไอชิบหาย
ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไอเวนกูกำลังก้มปรับกล้องอยู่แม่งก็มาหลอกกูโอ้โหบักสุนตีนเนอะ
ไปแล้วจ้า
เดี๋ยวนะครับ
ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้าเอาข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 า
เดี๋ยวนะครับกล้องกล้องค้างครับกล้องค้าง
แต่ไปอีกสักชุดที่เพื่อน
อะไรสักชุดนะใจเย็นครับใจเย็น ผมกำลังเอ่อ
อืม เรียบร้อย
ก้มปรับกล้องอยู่นะครับอ้าวเฮ้ยกูตายได้ไงวะตายแบบเงียบๆด้วยไม่มีเสียงเลยเมื่อกี้โอเคครับผมก็กลับมาต่อนะครับผมเนื่องจากว่าตะกี้นี้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมโอเค เอาละ เปิดมายังไม่ทันได้ไปไหนเลยกูตายสองรอบแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> อีเบะเออใช่เฮ้ยนี่เราอยู่ในด่านอะไรอะด่านในตำนานหรือเปล่า
ต้องคอ
เฮ้ย เอ๊ะจำได้ว่าเมื่อ part ที่แล้วเราก็เล่นเออเหมือนจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แต่ว่า
อืม
แต่ว่ามันไอ้ เฮ้ยใคร
ไปแล้ว
เอ้าคุณโอ๊คโดนไล่เนี่ยคุณโอ๊คเป็นหมายเลขเจ็ดสิบสองนะฮะส่วนผมเป็นห้าเก้าศูนย์นะก็ map นี้น่าจะเป็น map ที่คนเขาโอ้ยเหี้ยโอ้ยมาแล้วคุณโอ๊คเร็ว ไปบ้านมันดีกว่า
ไปแล้ว
เหมือนจะจำได้ว่า part ที่แล้วเราก็เล่นคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าอันนั้นจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะฮะ ส่วน part นี้จะกลับสู่แบบความหลอนแบบคลาสสิกนะครับผมก็คือ โอ้โหน่าจะจำได้ว่าเราแบบ มาเล่นเกมนี้ครั้งแรกก็ map นี้เลยมันคือมาจากภาคแรกนั่นเองนะครับผม คุณโอ๊ครู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเล่น
ปีน
map นี้ครับผมคุณโอ๊คครับ
ปีน ปีนผมจะเป็นนักโจปีนเขาให้ได้แล้ว
เอ้ยคุณโอ๊คอย่าลืมสิว่าปีนเขามันไม่ช่วยอะไรจะไม่ได้หรือไง อย่าปีนขึ้นไป
ปีน
ไม่เอา
ผมจะเป็นปีนเขาให้ได้เลย
<laughs> มันฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะน่ะ คุณโอ๊คอย่าหาทำมันปีนมัน
อืม
มันมันขึ้นมาได้มันไม่ช่วยอะไรจริงๆ
อืม อืมอืมโอเค
<laughs>
รอดละกู
เอ๊ะได้ไงวะ
ไงละมึง
ทำไมรอด
ตามไม่ได้ไหมแซฟ
เนี่ยนะผมขอขึ้นไปดูหน่อยสิเฮ้ยได้ยังไงครับผมเป็นไปไม่ได้ครับคุณโอ๊คที่จะรอดจากไอ้เจ้าเบะ
ไงครับ
เจ้าเบะม่วงนะครับผม
ไงครับ
โอ้อยู่เขาคนละลูกนี่วะ
อืม อืม
เออนะฮะเราได้กลับมาสู่ในเอ่อ map ในตำนานเลยก็ว่าได้เพราะเป็น map ของภาคแรกเลยคลาสสิกเลยไม่มีการปรับปรุงเหมือน
อืม
part ที่แล้ว part ที่แล้วมันเป็นเวอร์ชันอัปเกรด เออมันต้องอย่างนี้ผมถึงว่าจะรู้สึกหลอนขึ้นมาเอ้ยมันหายไปแล้วอ่ะมันมาไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
อืม อืม
นึกว่ามันจะขึ้นได้อะไรวะ
อืม อืมไงล่ะครับผม
อ้าว
รอดแล้ว
งั้นก็แสดงว่าเราก็สามารถรอดจากมันได้สิตายแล้วนี่เราจะโกงผีกันแล้วครับเนี่ย แต่อย่าลืมนะฮะเราต้องเก็บคัสตาร์ดให้ครบนะเราจะมาหลบซ่อนอยู่งี้ไม่ได้นะครับคุณโอ๊คครับ
ไม่ได้ครับ ไปเลยครับมาเลยครับลงเถอะ
<laughs>
อืม
เราเราจะต้องรีบหาทางลงไปจากที่นี่ได้เลยไปเก็บคัสตาร์ดกันเร็ว
อืม ไปแล้วโดดไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโอ้เลือดเลือด
เออ
<laughs> เลือดเหลืองเลยมึง นะ
อืม
ระวังต้องโดดดีๆโดดไม่ดีเดี๋ยวตายเอานะคุณโอ๊กนะ อ้าวไปนะเฮ้ยทำไมไม่เป็นไรอ่ะ โดดสูงขนาดนี้มันต้อง
อ่ะ
มันต้องเจ็บบ้างดิหรือหรือว่ามันมันอยู่จุดที่อ้าวไม่แฟร์คือเวลากูโดดกูตายทุกรอบแต่มึงโดดมึงไม่ตายหมายว่ายังไง
<laughs>
ขี้โกงมาก้ๆไปครับเดี๋ยวเรามาเก็บคัสตาร์ดกันต่อเลยนะครับผม
โอ อืม เขาเรียกว่าคนดีผีคุ้มโอ้
โอ้ ผีเบะเนี่ยนะ
<laughs> ผีเออสิเป็นผีหานั่น
อย่า อย่าอย่าไปพูดถึงมันเดี๋ยวนะมันมาสวยเลย
อืมไปแล้วครับอืม
เออ ก็แปลกนะว่าพอเป็น map เนี่ยไม่มีใครตามเข้ามาเลย ถ้าเป็น map อื่นนะ
อืม
map อื่นนี่คือคนจะเข้าแบบ เต็มห้องอ่ะแต่พอมาเล่น map เนี่ยเหมือน part ที่แล้วเราก็เล่น map นี้ แต่ไม่มีคนเข้ามาเลยคนเข้ามาก็ออกเลยใช่ไหมคุณโอ๊ค
อืม เนี่ย
เออก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้มันต้องแบบคงจะไม่ถูกใจแบบว่าเออคนเล่นใหม่ๆบ้างอะไรอย่างงี้มั้งน่าจะเพราะว่า map มันกว้างด้วยแล้วก็มืดด้วยอะไรเงี้ยคนก็เลยอาจจะ เล่นเล่นไม่จบก็แบบน่าจะรู้แล้วเออยังไงกูไม่มีทางเล่นจบแน่นอนเลยก็ขี้เกียจเล่นก็เบื่อกัน แต่ว่าเรามาเล่นก็เพราะว่าเราอยากจะสัมผัสถึงความแบบคลาสสิกในตำนานน่ะก็คือเรา มีความผูกพันกับแบบนี้มากนะคุณโอ๊คนะเออตอนนี้เราเล่นตั้งแต่ part แรกเลยภาคแรกเลยอะภาคแรกตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยอืมถ้ามันจะทำเหมือนภาคเก่าก็คือเราต้องเดินตามทางมันถึงจะเจอคัสตาร์ดอีเบะม่วงมันก็น่าจะไปอยู่ตามจุดคัสตาร์ดนี่นะคุณโอ๊ค
อ๋อ
เพราะงั้นมันถึงแบบไม่ไม่ตามเรามา
อ๋อตรงนี้ อืม อ๋อตรงนี้ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับอืม
เออ โอเคครับแล้วก็เวลากับคัสตาร์ดก็เช่นเดิมนะครับผม ก็มาดูกันว่าเราจะสามารถชนะแบบนี้หรือไม่เพราะว่า map ที่แล้วเราไม่ชนะเพราะว่าเราเรายอมแพ้อะพูดตรงๆเลยคือยอมแพ้มันหาไม่ได้จริงๆมันมันยากด่านที่แล้วก็ฝนตกด้วยมืดด้วยแล้วแม่งก็หาหาแทบไม่เจอเลยคัสตาร์ดเดี๋ยวก็เลยแบบโอเคยอมแพ้แต่
อืม อ่า
part นี้จะยอมแพ้ไม่ได้นะโอ้ยดูดิ
อืมอะไรครับ
อุ้ย
โอ้เบิร์น
เอาละ
เบิร์น
ที่นี่มีตำนาน เอาละเดี๋ยวเราไป
อืม
หาคัสตาร์ดกันเลยนะครับคุณโอ๊คครับนี่เจอทั้งสองอันเลยอ่ะ
เออ
โอเค
เวฟเวฟ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบนไปดูลาดราวหน่อยสิ ว่ามันอยู่ที่ไหน
ครับโอ้ขอข้ามหัวหน่อยครับอืม
เฮ้ย <laughs> แต่มันจะคลาสสิกอย่างหนึ่งครับคุณโอครับที่มันที่มันต้องมีก็คือ
อืม อะไรครับ
ภาพ jump scare จำได้ไหมภาคแรกๆเลยแล้วมันจะมีแบบบุ๊บเข้ามาอะไรเงี้ยเนี่ยอยากให้มันมีอีกอ่ะมันมันคือสิ่งที่ทำให้เราแบบตกใจ
อ๋อ ครับ อ่า
เออเราแบบกรี๊ดทุกกันทุกรอบอะเวลามันมีเนี่ย อ้าวคุณโอ๊คเป็นอะไรอะคุณโอ๊คค้าง <laughs> คุณคุณโอ๊คลอยกลางอากาศอย่างงี้ไปเดี๋ยวเราไป ต้องตามทางถึงจะเจอ เราแบบวิ่งสเปะสปะไม่ได้แต่ถ้าเป็นภาคเก่าๆก็คืออีเบะม่วงมันจะล็อกเป้ามาที่ตัวเรามันจะไม่ได้ล็อกใส่คัสตาร์ด ไอ้นั้นมันก็เลยจะดูแบบลุ้นระทึกมากกว่า แต่ว่าพอมันมาล็อกคัสตาร์ดเราบางทีเราก็หามันไม่เจออะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ไม่ได้แบบว่าอ่านี่บ่อยเท่าภาคแรกภาคแรกโอ้โหคือกรี๊ดกันแทบทุกทั้งทั้งคลิปเลยก็ว่าได้มันมันไล่แต่เราอะไรเงี้ยแต่
นะ
part นี้ก็ถือว่ามีแบบจุดพักบ้างอะไรบ้างอ๋อนั่นไงอย่างที่บอกเลยว่าเราจะต้องเดินตามทางมันถึงจะเจอคัสตาร์ดเหลือแค่สิบเอ็ดชิ้นเท่านั้นมาเฮียเฮียไอเฮียไอเฮียคุณออกอย่าเข้ามา
อืม
อย่าเข้ามา ไอ้เหี้ยตกใจ ไอ้สัส
โอ้ยดอก
ก็แสดงว่ามันมัน
โอ้ย
แสดงว่ามันมันมันมาอยู่จุดนี้ มันมาเฝ้าไอ้ตรงคัสตาร์ดนี้เหรอ เว้ยแล้วมันล็อกหัวเราแล้วคุณออกวิ่งแล้ว
อืม อืมไปครับไป
มันไล่คุณออก
เอาก้มต้นไม้ครับก้มก้มต้นไม้มุดต้นไม้
มันไล่คุณออกอยู่
เอาไปดิไปดิ
เอาไอ้ไอ้นี่แม่งก็ค้างด้วย ไปแล้ววิ่งตามทางไปแล้วทางนี้แล้ว โอ้ยนึกว่าจะไม่เจอนะอ่าโอเคครับโชคดีครับคุณโอครับ
เฮ้ย
See you again ครับเดี๋ยวผมไปหาคัสตาร์ดต่อเย่เจออีกชิ้นแล้ว
โอ้ อย่าเพิ่งครับผมอย่ายังไม่ซีโอเคครับผมจะตามหาคุณครับ
มีมีมีการตามมาด้วยเนี่ยโอ้โห
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมันยังตามอยู่
นี่เอา
ต้องวิ่งอย่าหยุดวิ่งเฮ้ยมีคนเข้ามา
ไปแล้วครับ ครับมันมาตอนนี้
เอออย่างเขาก็ขอว่าให้มันแบบมาเป็นประโยชน์หน่อยนะ
รับน้องครับเพื่อนรับน้องรับน้องรับน้อง
เออไปไปรับน้องหน่อยดิ มาเลยครับคุณห้าห้าหกนะครับผมพาเขาไปรับน้องหน่อย
อืม
มันตามมาปะ
อ๋ออ๋อโอ้ย น้องจะรับแขกกูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันเข้า
น้องกำลังจะรับคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ามากันยังไงเยอะแยะเลยอะดูดิเต็มห้องแล้ว
อืมอืม อืมโอเคครับรับน้องครับรับน้องเอาไปเลยครับ
เดี๋ยว คือสงสัยว่า ตอนมันไม่เข้ามามันก็ไม่มีใครเข้าเลยแต่พอมันเข้ามันเข้ามาทีเดียวหมดเลยอะ หมายความว่ายังไงกูกูก็ไม่เข้าใจว่า
แต่ว่า แต่ว่า อ๋อมาด้วยกัน
โอ้โหแล้วมันมาเหมือนแบบ ทัวร์จีนลงอะไรเงี้ยคือแม่งแห่มาก็มากันหมดเลยเต็มห้องเลยเออแต่ละคนก็นั่นแหละครับก็ไม่มีชื่อนะครับผมจนป่านนี้เราก็ยังหาวิธีตั้งชื่อไม่ได้เลยครับ
อ๋อ อ่าชิ้นสุดท้าย
อุ้ยพี่แดงพี่แดงว้า กูบินกูบิน
อืม
อุ้ย เฮ้ยระวังระวัง
อืม อืม
วิ่งแล้ว
อ้าวอ้าวม่วงกับม่วงเจอกันครับไปแล้วม่วง
<laughs> ม่วงกับม่วง สวย เออแต่ก็ดีอะคนเข้ามาเยอะมันก็จะได้ช่วยกันหา นะสองคนมันก็จะนานโอเค โอ้ยเชี่ยข้างหลังอะมันจะหยุด หยุดก็หยุดกันหมดเลย กระจายกระจายกระจายกำลังออกไปเฮ้ยเพื่อนห้าห้าหกเฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ
ช้าช้าช้าไปไปมาอีกเนี่ย
เข้ามากันเรื่อยๆเข้ามากันเรื่อยๆ
ฮะ กูโดนกูโดน
ไม่กูโดนไปวิ่งแล้ว Here we go อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตรงน่าจะชายหาดนะ อ่าชายหาดจริงด้วยครับผมจะมีพี่เหลืองตายอยู่ตรงนี้
ทะเล ผมจะเล่นทะเล ผมจะเล่นทะเลทะเลทะเล
แล้วแม่งก็พากันลงทะเลหมดเลย <laughs> โอเคเฮ้ยเจอหนึ่งชิ้น มันจะอยู่พวกตามจุดแบบแลนด์มาร์กอ่ะเฮ้ยสองชิ้นแล้ว
อืม
เหลือแค่เพียงสองชิ้นนะครับทุกคนครับ
ลงทรงพี่เหลืองครับลง ลงทรงพี่เหลืองลงทรงพี่เหลือง
เอา คนตายเฮ้ยมีคนตายเฮ้ย
ชนะ ไปเดี๋ยวชนะไป
ตายสองเลย double kill เฮ้ย
ปีนเขาครับปีนเขา
<laughs> นี่นี่ยังตามกันมาอยู่เลยครับเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูสิ แต่มันน่าจะไปไล่อ้าวอ้าว
อะไรครับ
อีกแล้ว
อ่า
กูตกเขาตายอีกแล้ว แล้วแม่งไม่สูงเลย ไม่เข้าใจทำไม โอ้โหรู้สึกท้อแท้อย่างนี้ต้องดื่ม Boss Coffee กาแฟชั้นดีอันดับหนึ่งขายดีในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมตอนนี้นะครับผมร้านผมก็มีขายแล้วนะครับ ใครสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับผมราคาในสำหรับ เอฟ ซี ดื่ม
กิน
อ่า วู้รู้สึกสดชื่นจริงๆเลย
แล้วก็หลับ
กินแล้วหลับอย่ากินนะครับ
อืม
ไปกันต่อเลยนะครับ
ผมไม่ตายง่ายนะครับผมไม่ตายง่ายหรอกครับ
<laughs> เสียงอย่างนี้เสียงอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ มีมีคนบอกว่าไออีเบะมันมันโง่ครับผมมีคนด่าว่าอีเบะมันโง่ เออ
เออโง่จริงโง่จริงโง่จริงไอ้นั่นรู้แล้ว
<laughs> คือตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
รับไป วิ่งไล่แปะวิ่งไล่แปะ
โอ้ยจุกผีไปแกล้งมัน อย่าแกล้งน้อง
วิ่งไล่แปะวิ่งไล่แปะไอ้โม่เป็ด
<laughs> โอ้โหสนุกกันเลยทีนี้
ไปต่อหาข้าใจแล้วครับนี่ครับวิ่งไล่แปะไอ้โม่ครับ
วิ่งวิ่งไล่กันสนุกอะเดี๋ยวผมขอไปดูดูซิว่าเขาทำอะไรกันนะครับผม
ตบแปะชาติตบแปะชาติตบแปะชาติ
ทำอะไรกัน <laughs> มึงเล่นกันอย่างนี้จริงๆดิ สงสาร
อย่างนี้นี่ตามนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออแต่แต่มันดู เอ ไอ มันดูแบบ มันดูแบบ แปลกๆอ่ะมันมันไม่ได้แบบไล่ ยาวๆมันมันไล่หยุดไล่หยุดเงี้ยเออโอ้ยอย่างนี้มันก็มันก็ฆ่าใครไม่ได้นะถ้ามันจะไล่หยุดไล่หยุดอย่างเงี้ย นะครับวันนี้จะมาดู เขาเล่นกันนะครับผมแลดูน่าจะสนุกกว่าเก็บคัสตาร์ดนะเนี่ยผมว่ามันมันขึ้น
นี่อะไรนี่อะไร
คือมันเคลื่อนที่แบบวับวับอ่ะ โอ้โอ้เชี่ยมองกูแม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกอ๋อมันสนุกอย่างนี้เองเหรอเนี่ยเอ้ยรู้งี้มันเล่นตั้งนานแล้ว อันนั้นนั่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 นมองเหรอมองอ่ะน่ะเปลี่ยนเป้าหมาย โอ้ยอย่างงี้ไม่ก็ <laughs> คือส่งคนนึงไปเก็บคัสตาร์ดกูว่าได้หมดอ่ะ เอออ้าวเฮียมีคนตาย โอ้เอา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 เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
เรียบร้อย เอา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 
ตายสองเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเกมเฮ้ยเกมเกมผิดเกมเอ้า ไป ไม่ work ละกลัวไม่ work ละ ไปเถอะ กลัวมันชักจะเริ่มน่ากลัวแล้วนะตอนเนี้ยแม่ง อยู่ดีแม่งก็แข็งแกร่งเฉยเลย
อ่าโอเคครับมันส่งผมมาเก็บคัสตาร์ดเฉยเลยครับ
อ๋อ โอเคหลอดโอ้โหแม่งตายกันรัวๆเลย เหลือชิ้นเดียวเก็บเหลือชิ้นเดียวนะครับผม
เหตุการณ์ที่ เหตุการณ์เมื่อกี้กับเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นมันคืออะไรครับ
อ๋อ ดูดิอยู่ดีแม่งอยู่ดีก็ตายกันรัวๆเลยสงสัยมันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นคือมันน่าจะจับเกมเราถูกอะไรเงี้ยมันรู้อ่ะมันรู้แล้ว
อืม เอาหรือไม่ก็
เออแม่งมีการพัฒนาเว้ย
เริ่มหรือไม่ก็เริ่มของขึ้นครับหืมเล่นอะไรกับกูนี้เลย
มึงเล่นกูนักเหรอมึงตายแล้วก็เรียบร้อยครับผม
เอาเถอะถ้ามันพูดได้มันด่ายับแล้ว
<laughs> โอ้ไม่ว่ามูชินเดล <laughs> นั่นแหละต้องมอบบทนี้ให้อีเบม่วงเลยนอนนี้แล้วก็ไล่ข่าไอ้เหี้ยเป็นหนังตลกเลยใช่ไหม <laughs> กลายเป็นเกมตลกเลยถ้าเป็นอย่างนั้นโอ้เนี่ยเข้ากันเต็มเลยอะ
มันเกมพีแหละแต่เราทำให้มันตลกเอง
เออเราไปทำให้มันตลกไอ้บ้าแทนที่แบบเอ้ยมันน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะขำเงินขี้แตกขี้แตนนะตอนนี้
โอ้ไม่ได้ครับอืมอย่าให้บรรยากาศมันกินเราต้องให้เราไปกินบรรยากาศมาสิครับเออ
อืมต้องอย่างนั้นเลยเนี่ยก็ดูฮะเหลือแค่ชิ้นเดียวอ่ะมันจะมีใครออกไปหากันไหมเนี่ยหรือหรือจะ หรือจะยังไงหรือจะเอาไงครับเออไม่เห็น
อ๋อชัดเจนเลยตรงหน้าเลย
ไหนอะ
ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยมันมันมันไล่ห้าหกอยู่อ่าเรียบร้อยครับ
หลัง
มันเริ่มของขึ้นแล้วมันเริ่มของขึ้นแล้วระวังระวัง
ไปเลย อืมดีนะไม่เหมือนภาคเก่าชิ้นสุดท้ายเมื่อไหร่มึงโอ้โหติดหลังเลย
โอ้โห เอ
ไล่
อ เออ
ไล่ติดหลังเลย
เออแต่ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะมันมันลุ้นดีอ่ะ มันมันแบบไม่ต้องไปแบบอยู่คัสตาร์ด
เออ เออแต่มันจะมีแค่ภาคเดียวด่านเดียวสิไม่มีอย่างอื่น
อืมก็นั่นแหละเสียดายโอ้ภาคแรกมันก็คง คงไม่มีให้โหลดแล้วนะมั้งภาคแรกมันเก่ามาก
อืม
แล้วจำได้ว่าเราจะเล่นกันได้อะฮามาชิต้องมี
อืม
เออคนคนถ้าคนยุคนี้น่าจะไม่ทันภาคแรกเพราะว่าภาคแรกมันมันแบบมันยากมากกว่าการที่จะได้มาเล่นด้วยกันมันต้องมีฮามาชิต้องเชื่อมต้องแบบใส่ ไอ ดี เข้าไปแล้วก็กว่าจะกดจอยได้กว่าจะอะไรมันต้องแบบย้ำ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 อยู่นะทำวนไปวนมาจนกว่ามันจะเข้ากันได้อะมันไม่ใช่ง่ายเลยกว่าที่เราจะเล่นในแต่ละครั้งไอ้ภาคแรกอะ หาหาไม่เจอเนี่ยชิ้นสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่ว่าแม่งไปบั๊กอยู่ในไหนหรือเปล่ายังไม่รู้ด่านนี้เราต้องชนะเพราะด่านที่แล้วเราแพ้มาเราต้องแก้มือ
อืม
เราต้องทำให้ได้นะครับทุกคนครับใช่ไหมคุณโอครับ
อืม ใช่ป่ะอืม
<laughs> เอาละเดี๋ยวเราไปหาชิ้นสุดท้ายกันเลยดีกว่านะ
ไปเลยก็เตือไปเลยจะมาทางไหนแล้วเตือ
นะฮะคนดูก็จีนกันชิบหายเลยนะนี่ <laughs> สาววายยิ่งเยอะอยู่นะคุณโอ๊คนะช่องคุณนี่
อืมไปได้เลย
เอ้ยเจอแล้ว เย้ กูคือคนเก็บชิ้นสุดท้าย
ท้ายที่สุด
เย้ โอเค
อ๋อมาอยู่ตรงจุดไอ้ตรงที่ประกาศเสียงล้มเอง
เออเราก็วนหาตั้งนานโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ part นี้นะครับผมใครที่อยากให้เรามาเล่น part เอ่ออื่นๆต่อนะครับผมก็ฝากกดไลค์เข้ามานะครับผมคุณไม่ได้ฝากผมฝากด้วยนะครับ
โอ้ยฝากนะครับผมโอ้กินของร้านของคุณหมอนะครับผมกินไปปุ๊บท้องร่วงปั๊บนะครับผม
ฝากด้วยนะครับผมใครที่อยากง่วงเอ้ยไม่ใช่ใครใครที่อยากกระปี้กระเป๋านะครับแล้วไม่อยากง่วงนะสนใจ inbox มาได้นะครับผมร้านผมมีขายนะครับโอ้โหโปรโมทร้านกันยังในในคลิปกันเลยทีเดียวโอเค
โอ้
ก็ นั่นแหละครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะผมใครอยากให้เราเล่นต่อก็กดไลค์เข้ามาเยอะนะครับผมอ่า part ต่อไปจะเป็น map อะไรนะผมต้องรอติดตามผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม